สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่จุกูทุกคนเด้อ มื้อนี้เช้านี้ก็มีหยังหลายเนาะเช้านี้ก็สิพามาเก็บผักไปกินกับตำบักหุ่งฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากช่องสาวหนิงแหน่ชื่อช่องสาวหนิงว่าอั่นหนิงน้อยสาวลาวเนาะ ไปสาวหนิงก็สิพาเก็บผักไปกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ปิ้งกบ อิหยัง ข้าวจี่ กับข้าว กับข้าวเพล ตาแซ่บเนาะ น้ำมันเงียบๆ <laughs> เครื่องตำบักหุ่งของสาวหนิงเนาะ
ถ่ายแล้วบ่
มีหมักถั่วมีหอย มีหยังอีหยังเขาเอิ้นหยังนี่ก่อน <laughs> บักเขือเอิก
เออ
<laughs> บักพริกก็แบบโหดเป็นโหด เป็นสาวไว้เนาะเอ้ย
เศร้าเก่าหน่วย
ปาด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินตำมะฮุงน้ำกันเด้อนี่
แน่ เออ
ผักเที่ยง
มือตำฮะเนาะ ฮะก็ขึ้นแต่ลำหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตำสมกินสม
สวดสวดจักบาท
อืม จักสิจักสิแดนไปป่าอะไรก่อนเนาะ
อิหยังอันนี้รสดีเป็นนัวอยู่ใส่ละ นี่บ่
เออ
ฮะ
อยู่เทิงอันนี้
ปรุงไม่ใช่นะ
อันนี้ไปอยู่เทิงอันนี้ นี่เห็นบ่
ใส่ผงนัวก่อนจักหน่อย
สุดยอดเครื่องตำ สรรหาสรรหาแนวกิน
เอาผ้ามาให้แน่ผ้ามาให้แน่
ไม่ได้มีทั้งดังค่ะ
นี่ก็ได้ โอ้ย นี่คู่อะ ใส่บะเขือเอิกได้หลายเนาะ เขือเอิกก็มาจะใส่
คือเอิกเอามาอายเอามาแต่ดง
อืม ใส่เบิดไปได้
มันสิบ่ได้มันผสมโพดบ่
ใส่น้ำตาลเพิ่ม ใส่ปลาเหล็ก
จะบ่ตำบักถั่วก่อนบ่
เฮ้ย
<laughs> ตำบักถั่ว
ไม่อยากจะเอ่ยเลย ตอนมักตัวผู้สาวฮักไห้ เป็นขั้นตอน
โอ้ยบักพริก โอ้ย
โอ้ย ตองสอน
อ่ะ
โอ้ยตองสอนคือว่าเป็น
บักพริกอู้ my god
ตองสอนอย่าให้เขาเห็นเด้อ ปลาแดกนี่คือสีนัวคักเนาะ
เนื้อเป็นเนื้อ
อย่าให้เขาเห็นยังวะ ไทยเอาบะคุงก็พออย่างก่อน เบากันแห้งได้เรื่องนี้เรื่องสิ้นหัน กาดอกกาเดชใส่ว่าตอนปลาเดชนี่ ผู้ได้อยากสีกแน่เฮ้ย
บ่ใส่ดอกนั้นบ่แซ่บ
เอาใส่ตอนหนึ่งซะ โอ้ยมาอย่าเผาไทยมึงตรงซ้อนในถอน
โอ้ต้องสอนอยู่ไห้อยู่หน้ากันเนี่ยไอ้เนาะ อืม น้ำลายแตกสวดๆน้ำลายแตกสวดๆ ว้า คนโยมท่านได้กินเหือขิวออกเลยเด้อ เจ้าเลย หัวหอยลงไป หอยก็เก็บอยู่อยู่หน้าเฮาเห็นเนาะ อืม ไปเนาะถ่าเบิ่งถ่าเบิ่งตอนเฮากินเนาะตอนเฮาจัดจานเนาะ อืม เนาะ จวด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  สุดยอด ผักเก็บเฮาก็สิมี นี่แหละที่เฮาไปเก็บมาบางอย่างเนาะ ผักหอมปีผักหอมแล้วก็ โหระพาสะระแหน่สะระเนอโอ๊ยสะระพัด แซ่บเด็บมือกะสีแน่ๆน้อยหนึ่ง ไปไปไปกินเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวล่ะ
มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเรามากินน้ำกัน แบบจวดๆผาดบึ้ม
บ่แสบตีไหลเด้อ
เพิ่นมือตามโดยเฉพาะเนาะเพิ่นจ้างเพิ่นมาตั้งแต่ผู้ บ้านโคกน้องไผ่อยู่
เป็นจังได
อืม
แซ่บ
อืม เออ
แซ่บแซ่บ อืม มันบ่งื้อมือเฮ้ย
สาดน้ำมีแต่ข่อยเนาะมาน้ำผู้เดียวเสียแค่สัน
มันสิเงื่อนกันได้แล้วดอกรักเว้ย
กับผักกะเรา
มันบ่งื้อมือ
อืม ค่อยๆเลย มาหอม หัวหอยยุบมัน โอ้ย โอ้ตัว ผักขนาด เพื่อคิวเพื่อข้างจนออก
เฮ็ดแบบจ้ะ
อ๋อเป๊ะๆเจ้ากล่องหมากเมื่อป่ะ หมากพริกจินดาเนาะ หมากพริกเมืองไทยซ้ำเจ้าเอ้ย
อืม เอามันติดกัน
ใช้เดือขาว
ยักกลัวสีเดียว
มาเด้อมาเด้อ
นางเอกมาสานิดนึง
อืม น่างาม
ดึงว่าเกณฑ์ได้สูงจังหา
เขาจะเสียแล้วท่านผู้ชม
อืม อาจจะเหี่ยปากเหี่ยแห้ง
แหงเด้เขาพวกนั้นคือบ่กินเขาก็สิอัดไว้กับมันหนาว
ด้านเขาหน้าวะ
แหง
เสียบ
หนาวหนาวโอ้ยใจค่ะ
ก็บ่เห็น
โอ้โหจ้า
เฮ็ดหยัง
ไม่เห็นอะไรเดียว
อืม
จะกันแนะนำตัวในที่นี่คือแม่จากว่า
แม่เพิ่นอาย
อีเมลเนี่ยอายเนาะ แล้วไปแล้วไปแล้วเรากินคำเดียวแล้วไปเห็นกล่องเมื่อกี้เนี่ย
ได้ได้แปลถวยนะ
สุมหัวใจมาอุ้ย
แล้วว่าอยากทำได้เสียทำได้กับเสียโอ๊ตแล้วจะอายหรอวะ
ทุกพีดเอาไว้ไม่ได้
อืมหัวเลย
ขาวบัวเรากับบ่เบื่อ กินกับปลาหอมเขากันขนาดเนาะ
เออ
อืม ผักกระเดา
แจ้งมาใช่ เราไม่ลองครับแม่
โมเมนท่าซีปากเลยนะ มันเฟสเนี่ยปากมันแดง ท่าน้อยเดียงดอก
โอ้ย นั่ง
ตักคะแนนตอนบวก
ตักคะแนนตักคะแนน
ตักหลายๆบ่วงนะเฮ้ยเองก็กินบ่ทนาคันบ่วง
แต่มาบอกมันไก่ ตักคะแนนนะ
ไปนั่งตาแหล
เนี่ยนะหนาว
ก็เออข้าว
หนาวแล้วผู้ชายจะหนาว
ไปแล้วก็แล้ว เอาเอาอีกรู้วัดละ
ตักตักกูจะไปกินน้ำเอา มา
ได้มันก็บ่อยากนั่งไม่ดี
บ่นะ น้อยมันห่างๆเรือเข้ามา
ไป น้ำข่อย
เอาไปลุกอย่างให้เราไป แซ่บบ่ผักกะเดา
อืมแซ่บเด้อผม
มือน่ะก็ปุดมาตำเออ
อืม
โอ้ อีแหม่ม
พ่อ ไปละ ไปไปฉี่ต่อ
แล้วมันเกี่ยวกับห่วงตอกจ้ะเนาะ
สีกตอกเฮ็ดหัวก็ได้พี่น้องเอ้ย
สานหัวเนาะ อยากสานเป็นอยู่ในหัวกะ แต่สมองปึก แปลมาอยู่คำแปลมันยังบ่เป็น อืม แบบแห้ง
ตอนเออ สมสะใจเลย
กินเนี่ยก็สิโดดน้ำเสียน้องน้ำเสียเนี่ย มันเผ็ดเนี่ย ไปเว้ย
หัวว่าละ
ไปว่าจะกดยังไงบัดนี้
เมื่อกี้ยังไง
เขาจีปิงอะ
นี่เห็นบ่า
โนไว้สู้ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้สาวนิ่งให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ หนาวอีหยังมันหนาวหนาวแฮง